ครับโรงแรม V Hotel นะครับจังหวัดสงขลานะ ตอนนี้ 11:47 นะ ผมเช็คเอาท์จากโรงแรมแล้วนะครับกำลังจะกลับกรุงเทพนะ แต่รถไฟ ที่หาดใหญ่นะครับจะออกเวลา 17:45 นะ ก็เดี๋ยวไปหาร้าน นั่งทานข้าวที่หาดใหญ่นะครับแล้วก็ หาร้านกาแฟนั่งทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับค่าเวลานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมรอรถ แถวนี้นะครับจะมีรถ มีทั้งมีรถตู้รถสองแถวนะครับเข้าเมืองหาดใหญ่นะ เอ๊ะตรงไหนดี แต่ตรงนี้รถจอดเต็มเลยไม่รู้เขาจอดได้เปล่าแต่เมื่อวานผมเห็นรถเขาจอดตรงนี้นะครับ ลองไปสายเก่าดูก็ได้ฮะ เขาไม่เคยไปนะจะได้รู้ว่า ขอโทษนะครับ ขอโทษครับ ไปถึงหอนาฬิกาใช่ไหมครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวติด ขอโทษครับ ขอบคุณครับ ขึ้นรถตู้แล้วนะครับแต่ ลองไปสายเก่าดูนะพอดีผมมีเวลาเยอะ ก่อนรถไฟจะออกก็เกือบ6 โมงนะครับ ก็เลยเดี๋ยวถือโอกาสนั่งรถเที่ยวด้วยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมถึงหาดใหญ่แล้วนะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ จากสงขลามานะครับ ก็เดี๋ยว ไปกินก๋วยเตี๋ยวเอ็นหมูต่อนะครับ จากตรงนี้เดินทางประมาณ400 เมตรนะ เข้าซอยนี้เลยนะครับ รู้สึกจะชื่อซอยแสงสีนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แสงสีซอย1นะครับ เลี้ยวขวานะครับ มีซอย ซอย ถนนนะครับ สุภสารรังสรรค์ซอย1นะครับ ถึงแล้วนะครับร้านนี้นะก๋วยเตี๋ยวเอ็นหมูนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวเอ็นหมูนะผมสั่งเป็นบะหมี่นะครับบะหมี่แห้งนะ เขาบอกว่าให้สั่งเป็นธรรมดาเพราะว่าพิเศษจะกินไม่หมดนะฮะ อันนี้ลองกินดูก่อนนะ นี่เขาจะปรุงมาแล้วนะครับใส่พริก ใช่พริกป่ะไม่ใช่กระเทียม เอ๊ะ อ๋อไม่ได้ปรุงนะครับขอโทษทีนะครับ ก็จะมีลูกชิ้นกับ อันนี้เหมือน เขาเรียกว่าเอ็นหมูอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ ก๋วยเตี๋ยวจะมาแบบหวานๆแล้วนะครับก็อร่อยดีนะถ้าเกิดคนชอบทานเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่มก็ได้นะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวลองชิมให้ดูนะครับ ผมไม่รู้นะความรู้สึกผมคล้ายๆหมูยอ แต่มันเป็น คล้ายๆหมูยอครับเพื่อนๆก็อร่อยดีนะครับแล้วก็มีลูกชิ้น น่าจะลูกชิ้นหมูนะครับ หมูหรือปลาไม่แน่ใจอะ แต่มันขาวจังนะ ไม่แน่ใจอะครับ สั่งน้ำอ้อยมานะครับ โหดี ขอปรุงใส่พริกน้ำส้มแล้วก็ซีอิ๊วดำหน่อยนะครับ เพิ่มรสชาตินะ แต่ก๋วยเตี๋ยวมาหวานอยู่แล้วนะครับ อร่อยมากจะบอกว่าไม่เคยกินนะฮะ บะหมี่ที่นี่นุ่มนุ่มมากเลยนะครับเนื้อนุ่ม อร่อยยันน้ำซุปเลยครับผมไม่เคยกินน้ำซุปหมดเลยนะเนี่ยอร่อยมากเลย เกลี้ยง น้ำก็หมดนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วนะครับ ตรงนี้ผมเคยเดินมาผมไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะ คราวที่แล้วที่ผมมาทริปเบตงนะแล้วผมมานอนหาดใหญ่นะ เนี่ยวัดถาวรอยู่ตรงนี้นะ เคยมาถ่ายรูปแล้วตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะ ที่มีรูปไก่นะครับ แล้วเดี๋ยว จะมีรูปเด็กเชิดสิงโตอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปนะครับ คือเนี่ยผมตั้งใจไว้ว่าอยากกินข้าวแกงใต้นะครับแต่ไม่รู้ร้านเขาเปิดเปล่าอยู่ในซอยเนี่ยฮะ ถัดจากร้านก๋วยเตี๋ยว มาหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นร้านรถเข็นขาย ข้าวแกงปักใต้นะครับ อ๋อนี่ไงข้าวแกงเจอ เดี๋ยวผมขอดูกันนะมีหมูหวานนะ อ๋อหมดแล้วเหรอ โอเคขอบคุณครับ ที่อยากทานหมูหวานนะหมูหวานเขาวันนี้เขาไม่ได้ทำนะครับผม ก็เลยไม่เป็นไรแต่นี่ก็อิ่มแล้ว <laughs> งั้นเดี๋ยวผมไปร้านกาแฟต่อแล้วกันนะครับ ตรงนี้มี street art ด้วยนะครับ เป็นรูปนก รู้สึกตรงไปจะมีเป็นรูป รถไฟหาดใหญ่ด้วยนะครับผม ตรงนี้มีร้านกล้วยทอดด้วยสามชัยนะครับ ครับช่วงที่ผมอยู่สงขลานะครับแล้วก็ลงคลิปหาดใหญ่นะครับช่วงรีการ์เด้นนะครับมีเพื่อนๆแฟนเพจนะครับ คอมเมนต์มาใน YouTube ว่าเส้นถนนตรงนี้ครับตรงวัดฉือฉางนะครับตลาดฉือฉางเนี่ยเส้นนี้ทั้งเส้นเลยจะมีพวก ร้านคลินิกโรงพยาบาลเนี่ยเยอะมากผมเห็นด้วยนะครับเนี่ยทางนี้ก็ มียาวเลยนะครับ เนี่ยมาดูฝั่งเนี้ยตรงนี้ก็เป็นหมอผิวหนังอีกแล้วนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเต็มเลย <laughs> คือติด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 กันเลยนะครับผม ขอบคุณคอมเมนต์นะครับที่มาคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ ผมถึงเมืองหาดใหญ่แล้วนะครับนั่งรถ ตู้นะครับจาก สงขลามานะ ก็เดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม อันนี้ผมกำลังจะเดินไปตรงตลาดกิมหยงนะจะเป็นร้านกาแฟ เนสเล่นะครับผม พอดีดูข้อมูลไว้ เห็นร้านเขาน่านั่งดี ด้านขวามือนะครับ คือตลาดกิมหยงแล้วนะครับอ๋อนี่ไงร้านกาแฟที่ผมจะไป เนสเล่นะครับ ร้านกาแฟที่นี่มีห้องน้ำให้เข้าด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมล้างมือสักหน่อยนะครับ กินกาแฟเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้4โมง3นาทีนะ ผมกำลังจะไปตุนเสบียงนะครับ แต่เดี๋ยวจะกินข้าวก่อน มื้อเย็นกินไปเลย ฝั่งขวามือนี่ตลาดกิมหยงนะครับ ร้านกาแฟอเมซอนร้านนี้ดีนะ บริการดีด้วย ผมเคยมานั่งทานคราวที่แล้วนะ แนะนำเลยนะครับ นี่ตลาดกิมหยง มีร้านประจำอยู่นะครับ เดี๋ยว ร้านอ้านะครับ ร้านสีเขียวขวามือข้างหน้าเนี่ยนะครับ มาแล้วนะกะเพราทะเลนะ โอ้ร้านนี้อร่อยนะคราวที่แล้วผมกินโอ้ชอบมาก